สวัสดีครับพบกับผมธนากร ตันอาวัชนการนะครับหรือซินแสมังกรของคุณเองครับ กระแสน้ำเปลี่ยนวิถีชีวิตปลา กระแสเวลาเปลี่ยนวิถีชีวิตคน แต่ละเดือนแต่ละวันแต่ละนาที ดาวจะหมุนรอบตัวเราเอง ดาวนั้นบ่งบอกอะไรบ้าง ตามจักรราศี12ภพ ดาวมันจะเดินไปแล้วสะดุดตรงไหน ไปอยู่กับใครโชคลาภจะเป็นของใครวันนี้เรื่องราวพิเศษครับ ผมคำนวณไว้ว่านะครับในช่วงที่ เราทุกคนจะเฮหรือไม่เฮในวันที่สองนี้ครับ ดาวไหนดาวตัวแรกลัคนาวิ่งมาสู่ ราศีกัน ราศีกันนั้นเป็นราศีของผู้หญิง ความสวยงามมันจะมาก่อน มีดาวเสาร์ที่ไม่ขยับเลยครับ ดาวเสาร์นั้นคือเลข7ไม่ขยับเลยผมก็เลยหยิบมาตั้งไว้เป็นจุดเด่น เขาเรียกว่าเลขเด่น โยงกลับไปอีกไล่ไปถึงภพที่ว่า โชคลาภการเงินจะโชคดีขึ้น ผมเล็งดูครับมีดาวเลข8พระราหูอยู่ด้วย ถ้าเราเทียบถึงทางฮวงจุ้ยเลข8นั้น ก็คือประเทศจีน เลข7นั้นคืออเมริกายังสู้กันอยู่ครับยังดึงไปดึงมาไม่ไปไหนก็เลย8ตัวรองแต่8อยู่กับใครครับ8ไปอยู่กับ ดาวพุธดาวการเจรจาดาวคำพูด เรามาดูสถานการณ์ของโลกเลยครับจีนออกมาแถลงไม่กลัว อำนาจของอเมริกาผมก็เลยให้ดาวพุธอีกตัวหนึ่งมา ฉะนั้นรวบรวมง่ายๆว่าใครจะมีโชคไม่มีโชค7เป็นเลขเด่น8เป็นเลขรอง4เป็นเลขเสริม ขอให้โชคดีกันทุกคนครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ